สวัสดีครับ ผมคือ bay riffer และนี่คือเกม Resident Evil Revelation 2 part ที่ 8 แล้ว wow yeah ต้องรีบที่จะ oh yeah
You're perfect.
เธอช่างสมบูรณ์แบบเหลือเกิน นางเวสเกอร์ กับนาตาเลียนะครับ มันจับเด็กน้อยนี้มา เอามานอนตู้
6 months from now,
6 เดือนถัดจากนี้
you're going to awaken as me.
แกจะตื่นมาเป็นข้า มึงจะถ่ายโอนข้อมูลหรือเปล่า
And the world is going to be very afraid.
<laughs> และโลกใบนี้ จะต้องสะพรึงกันทั่วล่า สะพรึงแน่ๆครับ หน้าตามึงอัปลักษณ์เหลือเกิน 6 เดือนต่อจากเนี้ย <laughs> เล่าย้อนไปย้อนมานะครับ
So good night,
ราตรีสวัสดิ์
my darling.
ณที่รัก
Sleep well.
หลับให้สบาย นาตาเลียเขาเป็นเด็ก พิเศษนะครับ
All this time wasted.
ที่เสียเวลาไปทั้งหมดนี้
My whole life has been a prelude to
ชีวิตทั้งหมดของกูเป็นแค่บทนำเฉยๆ
this. My true birth.
นี่แหละการเกิดใหม่ของข้า ฮ่าฮ่า คือมึงจะเกิดใหม่ ไม่อยากแก่อะไรงี้ อยากได้ร่างเด็ก
Time to meet the cause of our misery.
ได้ เวลาเผชิญหน้ากับไอตัวต้นเรื่องละ ขึ้นลิฟต์มานะครับกับมอยรา Hell yeah
What is this place?
ที่นี่มันที่ไหนกันวะเนี่ย เออ นั่นสิ แลบทดลอง ลับเหรอ
Doesn't matter.
ไม่สำคัญ หรอก
Let's find the Overseer.
ตามหา Overseer กันดีกว่า แล้วก็ฆ่าแม่งนะครับ ไอตัวต้นเรื่อง ไป let's go ประตูอยู่ด้านหน้าแล้ว แปลกเว้ยไม่มี Umbrella มาเกี่ยวข้องเลยภาคนี้ ไม่มีการพูดถึง เฮ้ย มีป่ะ เคลียร์ นี่อะไรเนี่ย ดึงสิ ไม่รู้ไปทำอะไร ดึงมั่ว เขื่อนกักเก็บน้ำ สลับแล้วได้อะไรวะ
That sluice changed the direction of the water.
ประตูนั่นเปลี่ยนทิศทางของน้ำ
Yeah, but where?
ใช่แต่ที่ไหน ล่ะ
I don't recognize the place.
จำสถานที่ไม่ได้เลย สำรวจห้องรอบๆก่อนนะครับ โอเค ที่เดียวกัน จอเพียบ อ๋อมีรูปกูด้วย
Look at the video feeds.
ดูวิดีโอ ฟีดนี่สิ
We've been through most of these areas.
เราถูกแอบ มองตลอดเลย
And she's been watching our every step.
และเธอเฝ้ามองเราทุกฝีก้าว มีรูปแคลร์กับไมล่าอยู่นะครับ มึงแฮกเฟซบุ๊กหรือเปล่าเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ละ ไปขึ้นบันได ตามหาตัวนางเวสเกอร์ ใครนามสกุลเวสเกอร์นี่ทำไมต้องชั่วหมดเลยวะ ดีนะเจคมิลเลอร์ไม่ใช่เจคเวสเกอร์ไม่งั้นชั่วตามพ่อมัน <laughs> นี่มันที่ไหนวะหรูสุดๆ เออโอเคเกือบลืมไป ผมก็ย้อนรอยกลับไปเล่น episode 2ใหม่นะครับ เพื่อให้ได้ good ending อ่ะ ก็ไปดูคลิปกันเลยแล้วกัน
No! Neil, where did we go wrong?
You can help me. It's not too late.
Claire! Oh! Chloe, don't die!
Oh my God! You're not supposed to be in here! How could you?
Dad, it's not my fault! The light just went off!
Jesus! Go call an ambulance!
Moira! Fuck you guys. Go jump on a dildo, boy! Moira, you did it. Claire.
โอเค ก็คงได้ดูกันไปแล้ว ผมย้อนรอยกลับไปเล่นก็เพื่อให้มันได้จบแบบ good ending นะครับ เพราะว่าเนื้อเรื่องมันจะครบถ้วนกว่าการจบแบบ bad end นั่นเอง ขอบคุณทุกท่านที่เตือน โอเค อ่าน ความคิดเกี่ยวกับคาฟกา กูทั้งชอบและเกลียดเรื่องนี้ บางทีกูอาจจะเกี่ยวเนื่องมันได้มากกว่าที่กูยอมรับได้ เช้าวันหนึ่ง เกรเกอร์ตื่นมาพบว่าตัวเขากลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดที่มีลักษณะคล้ายแมลง ในช่วงแรกครอบครัวเขางุนงงเป็นอย่างมาก แต่ก็ดูแลเขาเป็นอย่างดี แต่สุดท้ายเขาก็กลายเป็นภาระที่หนักเกินไป ไม่มีอะไรมากไปกว่าสัตว์ประหลาด รูปร่างอัปลักษณ์ แล้วก็รบกวนครอบครัวเหลือเกิน เมื่อเกรเกอร์ได้รับรู้เรื่องนี้ เขาก็เลือกที่จะเผชิญหน้ากับความตายฆ่าตัวตายนั่นเอง ถึงแม้เขาจะกลายร่างเป็นสัตว์ประหลาดขนาดนี้ เขาก็ยัง support ครอบครัวของเขา แต่ตอนนี้เขาไร้ซึ่งประโยชน์ต่อครอบครัว เขาได้ตายไปแล้ว และครอบครัวก็สบายขึ้นเยอะ กูก็เช่นกันที่ถูกกำเนิดมา เพื่อที่จะรับภารกิจนี้ หลังจากงานนี้เสร็จสิ้น กูก็เช่นกันที่จะกลายสภาพเป็นไร้ประโยชน์ แต่กูนั้นปฏิเสธที่จะตายเปล่า กูไม่ยอมกลายเป็นสัตว์ประหลาดรูปร่างอัปลักษณ์แน่นอน มึงก็น่าจะรู้สึกแบบเดียวกันนะ อัลเบิร์ต เขียนถึงอัลเบิร์ตเวสเกอร์ไว้เฮ้ย ชักน่าสนใจ อ่ะ มีอีก2ฉบับมาไล่อ่านกันดีกว่า รายงานของนิว สจวตดูเหมือนว่าเด็กผู้หญิงคนนั้นคือร่างที่เหมาะสมที่สุดมาโดยตลอด คนอื่นๆก็มีศักยภาพพอตัวเหมือนกัน แต่ว่าเด็กคนนี้มันอยู่ในระดับที่เหนือกว่ามาก เธอไม่มีความกลัวเลยแม้แต่นิดเดียว ไม่แปลกใจเลยเมื่อมึงได้รับรู้ว่าเธอผ่านอะไรมา ถูกจับกุมตัวเป็นเชลยในเหตุการณ์ทีลากิเกีย ด้วยอายุที่ยังน้อย ครอบครัวทุกคนตายหมด พ่อแม่ถูกสังหารต่อหน้าต่อตา หลังจากที่เธอได้พบเรื่องราวโหดร้ายพวกนั้นแล้ว มันก็คงไม่มีอะไรในโลกที่เธอจะต้องกลัวอีกต่อไป ปัญหาเดียวก็คืออายุของเธอ แต่ไม่เป็นไร เวลาจะช่วยจัดการปัญหานี้ให้เราเอง เธอเป็นผู้ที่มีคุณสมบัติที่สุดในภารกิจของคุณ มันจะสลับร่างจริงๆด้วยนะครับ ไม่อยากแก่ อ่ะ อ่าน การโอนย้ายจะเริ่มขึ้นเร็วๆนี้ และอัตราความสำเร็จนั้นสูงมาก สเปนเซอร์ แกมันไอ้แก่น่าสมเพช มึงใช้เวลาปีสุดท้ายของชีวิต เพื่อค้นหาความอมตะ แต่ว่ามึงเสือกตายซะก่อนที่งานวิจัยของมึงจะสำเร็จ แต่กูเอางานวิจัยของมึงมาทำต่อ ร่างกายคนเรามันสึกหรอตามกาลเวลา นี่คือความจริงที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แต่เราสามารถหลีกเลี่ยงความตายด้วยการขนย้ายจิตใจของเราไปอยู่ที่ร่างอื่น กูได้ทุ่มเททุกอย่างลงไปในการพัฒนา และปรับปรุงระบบนี้ กูทำสำเร็จในหลายๆจุด แต่ก็ยังมีรายละเอียดปลีกย่อย ที่กูจะต้องทำให้สำเร็จก่อน ณ ตอนนี้ที่กูสามารถยืนยันได้ก็คือ 1. ร่างใหม่จะต้องมีสภาพจิตใจที่เข้มแข็ง และสามารถรองรับกับความกลัวได้ทุกรูปแบบ 2. หลังจากการขนย้ายมันจะต้องใช้เวลาประมาณ 6 เดือน ก่อนที่จิตใจจะอยู่ในสภาพคงที่ ณ ช่วงเวลาดังกล่าว ร่างนี้จะต้องถูกปกป้องเป็นอย่างดี เวลานั้นมีค่ามากๆ กูจะต้องทำงานให้ไว
What do you make of it?
มึงคิดว่าไง กูก็ไม่รู้ดิ
I don't know.
ไม่รู้อ่ะ
I just can't figure the Overseer out.
กูไม่รู้ว่าโอเวอร์เซียมันคิดอะไรอยู่ จะโอนย้ายร่างไปร่างเด็ก เฮ้ย อะไรอยู่หลังตู้ปลาวะ ทุบเล่นเลยไม่ใช่ของกูอยู่แล้ว เหมือนเป็นแผงควบคุม เลื่อนได้ไหมเอ่ย เลื่อนได้ โอเค เลื่อนได้ก็โยกได้ เฮ้ย เดี๋ยว ถอยก่อน ตอนนั้นมีแจกัน แวะสักแป๊บ กระสุนลูกซอง6นัด โอเค ดึง สบายใจแล้ว กดไกลเลยทำงาน อ๋อ นี่ไง
All right, we're through.
เอาละ ได้ทางไป ต่อละ
Let's hurry.
รีบไปกันดีกว่า ลืมอะไรป่ะ ไม่มีอะไรนะครับ ห้องนี้ มีแต่เอกสารให้อ่าน โอเค ก็ถือว่าเป็นเนื้อเรื่องจัดเต็ม ไปตามทาง ห้องอะไรวะเนี่ย เซิร์ฟเวอร์ขนาดยักษ์เหรอ ลูกโม่ใส่กระสุนซะ โอเค 4 นัด ยิงใส่ตัวใหญ่เท่านั้น จำไว้ สวัสดี ห้องอะไรเนี่ย รังผึ้งเต็มไปหมดเลย กับดักปะวะ เฮ้ย อ้าวสวัสดีครับ
We meet at last.
เจอกันจนได้นะ นางตัวร้าย อเล็กซ์เวสเกอร์ ก็ยังไม่แก่เท่าไหร่นะ มึงจะรีบย้ายร่างไปไหนฮะ
You came all this way just to say goodbye?
มึงมาถึงขนาดนี้เพื่อจะมาบอกลาโอ้ยซึ้งใจจัง
Oh, I'm touched.
กวนตีนอีก
It's already done.
งานกูเสร็จแล้ว
I've conquered fear and earned the right to become a god.
กูเอาชนะความกลัว แล้วก็มีสิทธิ์ที่จะเป็นพระเจ้า
Come out from behind that glass so I can choke a god.
ออกมาจากกระจก สิกูจะได้บีบคอพระเจ้าหน่อย
All that remains is one final test,
ทั้งหมดที่เหลือก็คือ ทดสอบสุดท้าย
one last threshold to cross.
อย่างเดียวที่จะต้องข้าม อะไร วะ
Is she even listening to us?
มึงฟังกูอยู่ปะเนี่ย ว่าไงมึง จะกลายร่างไหมเนี่ย
My brother's escape was death.
ทางรอดของพี่ชายกูคือความตาย
And soon,
และอีกไม่ นาน
it will be mine as well.
ก็จะเป็นของกูเช่นกัน ทิ้งเลย มึงคิดอะไรกันอยู่วะ มึงไปเอาความมั่นใจมาจากไหน
I will share in his fate,
กูจะร่วมชะตากรรมกับเขาเฮ้ย
and then I will surpass him.
และกูก็จะ รับช่วงต่อ
What are you trying to do?
เฮ้ย มึงทำอะไรเนี่ย เอาดิกูมีลูกซองนะเว้ย
Escape.
หนีไงเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ้า เป่าขมับตัวเองซะงั้น เออดีกูได้มั่งสู้บอส
Just like that.
นั่นแหละดีแล้ว <laughs> จัดว่าแจ่ม อ้าวไม่แจ่มแล้วไอสัตว์เฮ้ยให้กูออกให้กูออกเฮ้ย
Warning.
ทางไหนวะเนี่ย
Confidentiality protocol
ชิบหายแล้วระบบทำลายตัวเอง
Self-destruct sequence of the facility's
ระบบทำลายตัวเอง
Fire will begin immediately.
กำลังจะเริ่มเชี่ยแล้วมึง
If you are currently situated in an affected area,
ถ้าคุณอยู่ใน พื้นที่
please remain calm.
กรุณาอย่าตกใจโหพ่อมึงเหอะไอสัตว์จะ ระเบิดแล้ว
We need to get out of here.
ยิงซะเราต้องหนีออกจากที่นี่ ทางไหนอะ
And let all the answers die with her?
แล้วให้คำตอบพวกนั้นตายไปกับมันเหรอ
Fine.
ก็ได้วะไม่มีทางเลือกอื่นละต้องหนีครับ ไปไปไปเราถูกจับตัวมาเราไม่ได้ถูก ส่งมาหาข่าว
Back to the elevator. Hurry!
กลับไปที่ลิฟต์เร็วเข้า
I am not sharing a coffin with that nut job.
กูไม่ ยอมตายที่เดียวกับไอ้สารเลวนี่หรอกไปเร็ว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 ถ้าไม่อยากตายก็รีบตามมา เพนกลับไปที่ลิฟต์ กูมาเพื่อแค่นี้ใช่ไหมเนี่ย <laughs> พอมันเอาปืนเป่าเข้ามาตัวเองชนวนระเบิดทำงานซะงั้น ได้อย่างไร ไม่รู้ละไปที่ลิฟต์ จริงๆเหตุการณ์ไฟไหม้แบบนี้ไม่ควรใช้ลิฟต์นะครับ แต่ว่านะมันจำเป็น เกมมันบังคับให้กูทำ นั่นไงลิฟต์ไปเร็วไปเร็วชิบหายหมดแล้ว อ้าว เฮ้ย ลิฟต์กูเรียบร้อย
Holy fuck!
ชิบหายเอ้ย แล้วกูจะไปไงเนี่ย
There's a passage down below.
ข้างล่างมีทางไป
Find another route.
รีบหาทางอื่นไหนล่ะ สายยางนี่ได้ไหม เฮ้ยได้เว้ยโอเค นี่แหละ มันพลาดอยู่ใกล้ๆ เหมือนเป็นคำใบ้ให้เรา โอเควิ่งไป เพนเร็วเพนเร็ว ดีนะไม่จับเวลา เออ เย้ย มันคงไม่ทับหัวแล้วนะโอเคไป เร็ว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  รีบหนี คงใช้เวลาสักพักเลยแหละที่นี่มันใหญ่มาก เปิดประตู ห้องอะไรวะเนี่ย ห้องปฏิกรณ์พลังงานหรือไง เปิดกล่องเก็บระเบิดโต๊ะแต่งปืนไม่เอาไม่ใช่ตอนนี้ เร็ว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  ไปตามทางเรื่อยๆ จะมีตัวอะไรโผล่มาไหม กูจะเป่าด้วยลูกซอง โอเคเคลียร์ ประตูรั้วล็อก2จุด ปืนกล ยิงทำลายโอเคไปได้ ฮ่าฮ่าเล่นไม่ยากเฮ้ยกล่อง งัดเลย มันยังไม่จับเวลา น่าจะได้อยู่ โอเค ในกล่องมีอะไร กระเป๋ากระสุนสำหรับปืนแมกนัมโอเค let's go ลง ลูดเลย เย่ แม่งเดือดมากที่นี่ <laughs> จะระเบิดแล้ว ระเบิดควันให้กูมาทำไม เฮ้ยเฮ้ยสายตาภาพเบอร์เอาชิบหายแล้วกูไม่ได้มากับนาตาเลี ย
You're right.
มองไม่เห็นน่ะ
See it, but there's something in here with us.
มีบางอย่างอยู่ที่นี่กับเรา ระเบิดควันไป อ่ะเห็นแล้วไอสัตว์ยิงแม่ง แอบอยู่ นี่เองนะ
What else is hiding in here?
มีอะไรอย่างอื่นซ่อน อยู่ที่นี่
Just keep your eyes peeled and go!
ตั้งใจแล้วรีบหนีเร็วเร็วเร็ว ตั้งถุงกาวแล้ววางสติก่อนเอ้ยตั้งสติแล้ววางถุงกาว <laughs> ลุดลงไป กดดันไว้สภาพกดดันมาก เพลงประกอบก็กดดัน ไม่มีอะไรนะเฮ้ยสายตาภาพเบอร์ ระเบิดแม่งเลยนี่นะ โดนสะเก็ด โอเคได้อยู่ ไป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  เฮ้ยสายตาภาพเบอร์อีกแล้วอยู่ไหนวะ แจกระเบิดอย่างเดียวอ่ะไม่โดน เอาใหม่ เฮ้ยชิบหายเฮ้ยไฟลวกกลายเป็นสาวฮอตในทันที <laughs> อยู่ใกล้ๆนี่เองเนี่ยอยู่ไหนวะ ไม่เจอได้เอาระเบิดไปแดกโดนแน่ๆครับอันเนี้ย <laughs> โหดีนะที่คาบมาเยอะ ถ้าไม่มีระเบิดเราคงแย่ ไปเฮ้ยหลุดลงนอกแล้วเว้ยเชี่ยกับล่วง
Kidding? Nice fucking emergency exit!
รอกูเล่นปะเนี่ ย นี่ทางออกฉุกเฉินเหรอ ไอหอกหักเอ้ย โอเคจับเวลาแล้วรีบไปเร็ว ด่วนด่วนด่วน ที่นี่จะระเบิดในอีก5 นาที
Well, I made it this far!
เฮ้ยกูรอดมาถึงขนาดนี้เร็วเข้าสิอย่ามัวแต่ดีใจ <laughs> ทางแคบ มาค่อยๆแทรกตัวตรงนั้นมีกล่องด้วยเปิดดีปะวะ เวลาจะ พอไหมเนี่ย
We can't let her win!
เราปล่อยให้เธอชนะไม่ได้นะเว้ย โอเคเปิดกล่องแล้วกัน เวลายังเหลือตั้ง4 นาที อยากรู้ในกล่องมีอะไร เร็ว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  โอเคแคลร์หลุดแล้ว ต่อไปไมล่า ต้องส่งไมล่าลงไป ใจเย็นมาก ลงไปเลย เอาแฉลงงัด ล็อก2 จุดโอเคไม่ยากเท่าไหร่เร็ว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 1เหลืออีก1เว้ย นิดเดียวนิดเดียวเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ อ่ะนี่แหละ ค่อยๆหยอด เจอแล้ววะ กระสุนปืนกล10 นัดโหเฮียกูลงมาตั้งนานมึงให้กู10 นัดเอง อ่ะเก็บมาเก็บมามียังดีกว่าไม่มีเว้ย เร็วเร็วเร็ว แคลร์คงตามมาอยู่ข้างหลัง เอากระสุนไป ส่งต่อผ่านทางบลูทูธหรือไงวะ อ่ะไมล่านำเลย ทางไหนเนี่ย โอเคลง ลงให้ไว ทางไหนทางนี้แล้วกัน เย่ นี่ปะวะค่อยๆหยอด อุ้ยเจ็บเจ็บ ลูกกรงมันแหว่ง ต้องหาอะไรมาต่อขา อะไรวะ กล่องเปิด ระเบิดควันเก็บไว้เผื่อได้ใช้ มายก ไกลเลย เร็วเร็วแข่งกับเวลา กดดันเว้ย <laughs> ใกล้แล้วใกล้แล้ว วางพาดไว้ตรงไหนดีตรงนี้แล้วกันใกล้ๆ เอาละเข้าที่ ปีน เอาไอสัตว์ปีนไม่ได้อีกปะโทไอ้นี่มันวางนอนอยู่ แก้ด่วนแก้ด่วน เร็วเร็วเร็วโอเคนี่แหละ ปีน สองชั้น ออกทางตะข่าย แคลร์ตามมา
Hurry!
เร็วเข้าก็รีบอยู่นี่ไง
I swear to God, I'm gonna survive the fuck out of this!
สาบานต่อพระเจ้า เลย ยังไงกูก็ต้องรอด <laughs> ถ้าจะรอดก็รีบสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยยังไม่ทันไรเลยนะแม่ โอเค ไปไป แม่งกดดันใช่ไหมมีเวลามีเพลง <laughs> โอเคไป กระโดด รีบหนีจากที่นี่หัวสูงอยู่เนี่ย จะลงยังไงวะ ถ้ามีกระโดดร่มพาราชูทก็คงดี อ่ะไปไงเนี่ยแคลร์ น่าจะให้แคลร์ช่วยอ่ะลงมา ทำอะไรได้บ้าง อยู่ข้างล่างโอ้โธ่อ่ะโอเคลง ลง แล้วก็ต้อง น่าจะต่อขาขึ้นไป อ่ะต่อขาเว้ย ส่งไว้ละ หาทางไปต่อ improvise สุดๆครับ part นี้ ลงไป 2 นาที
Hang tight! I'll figure something out!
รอแป๊บเดียวเดี๋ยวจะหาทางให้นะ ไอเชี่ยงัดไงวะเนี่ย เฮ้ยอันนี้งัดได้โอเค น่าจะทำแบบเดียวกัน2อัน โอ้เสียเวลาว่ะ ได้แล้วโอเคเป็นทางให้แคลร์กระโดดแน่ๆเลย อีกอันนึงงัดสิวะเย้ งัดเลยงัดเลย เรียบร้อย2จุด ข้างหน้า
You can make it, Claire!
ต้องดันถังแคลร์เธอทำได้เร็วเข้า
Hurry!
เอาติดอีกส่งแคลร์ก่อน เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทันโดด และก็โดดอีก และก็โดดอีก แล้วไงแล้วไง ดันถังเร็วเร็วเร็ว ให้พ้นเรียบร้อยแคลร์หลบออกมาไมล่าดันแมงหน้า คิดให้เป็นระบบ เดี๋ยวติดอย่าลน โอเคเรียบร้อย เข้าประตูไป ชัตเตอร์ ยกเลย เฮ้ยเร็วเข้าเร็วเข้า กูตื่นเต้น ตั้งสติไว้ตั้งสติไว้ โอเคสลับตัวไปแค่ let's go ถล่ม แล้ว
Then race it to the bottom!
รีบลงไปข้างล่างให้เร็วที่สุด วิ่งครับวิ่งอย่างเดียวไม่ต้องคิดอะไรมาก สภาพอย่างนี้คงไม่มีตัวอะไรโผล่มานะ เฮ้ยลองหนอาจจะเป็นไปได้ระวังไว้ วิ่งวิ่งวิ่งซ้ายขวาขวาแล้วกัน ลงล่างทางไหนแม่งลาดลงกูไปหมด บันไดเอาเชี่ยบันไดกูไปแล้วลงเลยแล้วกันลงสดๆเจ็บ เฮ้อ มันต้องมีเจ็บกันบ้าง นักรบย่อมมีบาดแผลลูดเลยเย้ วิ่ง วิ่งวิ่งวิ่ง เร็วเร็วเร็ว ไมล่าเร่งมาแล้ว ถล่มเฮ้ยสายตาภาพเบอร์ นี่นะมึงเฮ้ยเลือดเลือดนั่นแหละโอเคโดนด้วยเย็ด <laughs> ยิงสมถูกลูกซองมันกระจายขอบคุณมาก ลูกซองใช้จัดการในตัวเหี้ยพวกนี้ได้ดีครับ อุ้ยเฮ้ยอีกแล้วอีกแล้วอยู่ไหนวะ ยิงสมไป ไหนอะ อยู่ไหนโผล่มาไอ้สัตว์ reload ก่อน เฮ้ยมันอยู่ใกล้มากเฮ้ยใกล้มากหูดับออกก่อนออกก่อน ดูแลระเบิดไงไม่นะมึงตายโหอยู่ตรงนี้ใต้ตีน ลงโอเค เร็วเร็วเร็วเชี่ยไม่ถึงนาที
You're gonna make it!
เธอต้องทำได้โอ้แน่นอนกูต้องทำได้อยู่แล้วเร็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 ว ลง ลงเนินลงเนิน โอเค นั่นไงทางออกเฮ้ยหินถล่ม แคลผลักแคลออกอ้าวโดนชิบหายละมอยล่า เฮ้ย มอยล่าตายเหรอวะไม่เอานะ เวลาก็เหลือน้อยด้วย แคลตื่นเร็วช่วยเพื่อนมึงเร็ว แคลเร็วเร็ว อย่ามัวแต่งง เวนเอ้ยมอยล่าชิบหายโดนหินทับจะรอดไหมเนี่ย เฮ้ยไม่อยากให้มอยล่าตายว่ะ ไม่
Dare.
อย่าบังอาจนะเว้ย มอยล่า พระเจ้าช่วย อย่ามาช่วยห้ามไม่ให้ช่วยด้วย นี่ไงทางออกอยู่ตรงนี้เองเนี่ย เกือบรอดแล้วกูจะช่วยมึงออกมามอยล่า
Claire!
ไปแคลร์
Save
เอาตัวเองให้รอดก่อนเชียเอ้ยเฮ้ย ช่วยมึงไงวะ8 วิไม่เป็นไรหรอกอย่าหันกลับมาเอาไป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 แล้วเฮียอีก3 วิเองไม่ทันแน่1 0เฮ้ยอุ้ยทันพอดีเฮ้ย <laughs> โหมอยล่าแม่งรักเพื่อนวะ พระเจ้าช่วย มันผลักแคลร์ออกแล้วตัวเองรับหินแทนอ่ะโหไม่งั้นแคลร์ตาย นี่คือเพื่อนแท้นะครับ มิตรภาพที่แท้จริงโอเคเจอกันคลิปหน้า
อย่าลืมดูเบริฟเฟอร์กันนะโว้ย
ไอ้สัส